สวัสดีเมสซี่ เมสซี่เอ้ย สุดหล่อมองกล้องหน่อยสิ ไอ้จีจี <laughs> สุดหล่อไม่มองกล้องเลย มองแต่หันทางอื่นไม่รู้หันไปไหนหาอะไรเนี่ยฮะ เรียกอะไรดี สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเมสซี่มาเล่นด้วย เมสซี่เล่นอยู่หน้าบ้านกับยายนั่น ผู้ใดละผ่านไปผ่านมาบ้านนี้ แล่นไปใส่ละลูกสิไปใส่ละ หูดไว้คือยังนี่ตัวนั่นบีเบอร์ บีเบอร์มาเล่นกับยายเร็ว ได้ยินเสียงนกนั่น นั่นลมเย็นซวยๆอยู่หน้าบ้านสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับไหนยกมือก่อน ไหนมืออยู่ไหน สวัสดีครับ <laughs> เมสซี่เมสซี่นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านได้ยินเสียงอีหยังบูมาพี่น้องเอ้ยคุณนะ นกกะมาหนูกะมา สวัสดีครับ เมสซี่สวัสดีครับโอ้ยหอมแก้มใหญ่ ปากลา อ่ะสวัสดีผุนผุนขาขาผุนผุนผุนเหยียบเหยียบไว้เหยียบเหยียบย่ายไว้อ่ะเหยียบไว้ผุนขาเพิ่น ผุนนะเอาเหยียบไป โอ้ยเพื่อนกันข้างนอกบักลาเนาะ อ่ะเหยียบไปเอา นะเพื่อนกันเพื่อนกันวันละนิดนึงอ่ะ หล่อไหมอ่ะจุ๊บหน่อยสิ หล่อไหม เอ้ย หล่อไหม หล่อไหม อ่ะหล่อไหมเนี่ย ทำตาละห้อยอ่อนนะอยากไปไหนไปไหนดี เมสซี่อยากไปไหนดีครับ อยากไปไหนดี วันนี้ไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่ในบ้านก่อน นั่งเล่นกันก่อนนะ นั่งเล่นกันก่อนนะพี่ลินหายไปไหน ฮะ ไหนเมสซี่ <laughs> เมสซี่โชว์ตาหน่อยเมสซี่ ไหนตาสีฟ้าอยู่ไหน ตาสีฟ้าอยู่ไหนเมสซี่ สวัสดีผุนเบื้องค้าผุนผุดผุนผุนเอาไปละค่ะใส่ผู้บานนี่ สวัสดีครับเมสซี่เมสซี่เล่นกับยายค่ะ โอ้ยเล่นกับยายอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะแดดมันฮ้อนค่ะพี่น้อง ไปไสบ่ได้เมสซี่อ่อนอยากไปข้างนอกอยู่นี่ เดี๋ยวสิพาไปแลนเล่นอยู่นะคะ แต่เบิ่งเด้อเพิ่นอ่อนไปอ่อนมามันสิเมื่อยเด้นี่ อยากไปแลนเล่นพี่น้องเพิ่นอยากไปแลนเล่นนะคะนี่ นั่นอยากไปแลนเล่นต่อใช่ไหมบักละบักละอยากไปเล่นใส่ ไปเล่นใส่ดีลูกไปเล่นสนามหญ้าบ่ไปปะ ไปเร็วเอาเสือกมาเสือกมาสิพาไปเล่นสนามหญ้าเนาะ เอาล่ะเนาะไปไปไปเล่นสนามหญ้ากันบ่านี้เฮา นั่งก่อนเมสซี่ เหนื่อยแล้วก็นั่งก่อน เมสซี่นั่งก่อนเร็วๆไม่ไปไหนหรอก อะไรนะ
หาขนมกินอยู่
หาขนมกินเหรอ ฮะ
เออฉี่
ใช่เหรอฉี่ราดละสิ มาเดินเที่ยวแล้วมาฉี่ราดได้ไงฮะ แมสซี่นี่ไม่ไหวจะเคลียร์นะเรา เมสซี่ได้พี่ลินอยู่ไหน พาเมสซี่มาวิ่งเล่นแต่เมสซี่เหนื่อย เมสซี่เหนื่อยมากเลยขอนั่งก่อนนะเมสซี่บอกวิ่งมาไกล เล่นอยู่สนามหญ้าเนี่ย เมสซี่บอกเหนื่อย เหนื่อยมากแล้วเมสซี่บอกไม่ไหวแล้ว เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเมสซี่ เหนื่อยยัง วิ่งเล่นจนเหนื่อยแล้วเนี่ย ไหนหันหน้ามาสิ <laughs> วิ่งยัง ฮัลโหลว่ายังไงพี่อลิน เมสซี่เหนื่อยแล้ว เมสซี่บอกไปไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ว พี่ลินอยู่ไหน หันหน้ามา